หนีห่าวค่ะทุกคน วันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าค่าย Free Fire Idol นั้นเป็นยังไงและมีอะไรบ้าง บรรยากาศสนุกแค่ไหน ถ้าถามว่าพอเรามาถึงค่ายแล้วเราได้รับอะไรบ้างก็จะมีเสื้อผ้านะคะ ทั้งหมด สาม ชุดนะคะทุกคน ชุดแรกที่ได้ก็จะเป็นชุดสูทนะคะแล้วก็จะเป็นชุดวอร์มแล้วก็มีเสื้อเจอร์ซี่ให้ด้วย มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนพี่ก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงก็คือของเยอะมาก มีทั้งกระเป๋าพัดลมผ้าปิดตาที่แขวนกระเป๋าอะไรเยอะไปหมดเลยอ่ะพี่ก็ให้ดูประมาณนี้นะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะใดๆคือมี power bank ด้วยนะคะ ทุกคน power bank นี่ใช้ได้จริงนะพัดลมก็ใช้ได้จริงพี่ได้เอาไปใช้ด้วยเพราะว่าอากาศร้อนนี่คือกล่อง box set Free Fire นะคะทุกคนแล้วทางทีมงานก็จะมีให้เราแนะนำตัวนะคะ ว่าเราแบบว่าทำไมเราถึงแต่งชุดในเกมเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ พี่ก็พูดพูดไปตอนนั้นก็ตื่นเต้นคิดไม่ออกเพราะให้เวลาแค่หนึ่งนาทีเองอะทุกคน แฮ่พี่มินยิ้มแฉ่งเลย ส่วนตอนนี้น้องบุตรก็กำลังถามเรื่องการใช้กล้องกับพี่ๆทีมงานนะคะทุกคน พี่อยากจะบอกว่าการที่ได้มาค่ายครั้งนี้ top สี่สิบ คนนะคะ ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย ทั้งแนะนำตัวทั้งอะไรต่างๆ ใครอยากรู้รอชมได้เลยนะว่าพี่แนะนำตัวว่าอะไร
กล้องครับ อันนี้ใครนี่อ้อเจอเหรอ เอ้าสองตัวตึงอยู่ข้างกัน เอาทักทายเด็กๆที่โรงเรียนหน่อยได้ไหม
เอาตรงๆเลยนะคะทุกคนเวลาพี่มาทำงานหรือกิจกรรมแบบนี้พี่รู้สึก happy มากๆเพราะพี่ได้เจอคนหลายๆ คนเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ้าวไปหมุนไปหนึ่งกลุ่มนะทุกคนดูว่ารอบว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่
ถามก่อนไหม
เขินเลยอ่ะ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ทุกคนเลยชอบใครก็เชียร์คนนั้น
แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าคนภายนอกที่เขาไม่ได้มาทำกิจกรรมกับเราทั้งพ่อแม่อะไรอย่างนี้จะเข้าใจพี่หรือเปล่า แต่พี่มีความสุขที่ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้มากๆ ถ้าพี่ไม่ได้มางานแบบนี้ พี่ก็คงไม่ได้เจอทุกๆ คนนะ เพราะปกติแล้วก็ stream อยู่แต่บ้าน อัสสลามาเลกุมอ่าเขาพูดแบบนี้ไหมเห็นสเตฟานชอบพูดอะทุกคนพี่ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า หรือพี่ควรไปหัดภาษาบ้านเกิดสเตฟานอะทุกคนลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าพี่ควรไปฝึกไหม ไปกันทุกคนเราไปสัมภาษณ์ต่อกันดีกว่า
นึกว่าถ่ายเล่นๆนึกว่าถ่ายเล่น
เป็นยังไง
ๆเราต้องเป็นคนคิดบวกตลอดเวลานะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละบวก
นั่นน่ะสิถามว่าอะไรนะถามว่าอะไรแล้วอ่ะ
คนที่มาสมัคร
ยิ่งกว่าเก่า
ฮะ
รู้สึกรู้สึกแบบตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ Free Fire Idol ซีซั่นสองเป็นจังไหนที่เจ้าเขาบอก
ก็รู้สึกว่า มีแฮงมากเลยได้มารอบนี้ตื่นเต้นร้ายครับ
แม่
ไม่คิดไม่ฝันว่าเด็กบ้านนอกคอกนาจะได้มาเจอ ก็ฝากแรงเชียร์แรงใจนะครับก็หลาย
อืม
ๆ คนก็อาจจะแบบคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับ
อ่า
บ้านเดียวกันก็ต้องโหวตโหวตให้กันนะสู
แมนเนี่ยคนอีสานคือกันกับโหวตให้กันแน่น่ะทองคนสมอแซแม่กันอยู่นี่เนาะแม่นบ่แม่น
<laughs> ไปโหวตให้แต่ผู้อื่น อ่า ฝากด้วยครับผมปีหน้าก็จะได้
อ่าโอเค
เห็นเราอีก
อ่าฮะ
ถ้า ถ้าถ้าปีนี้เราสู้ไม่ได้แต่ว่า
อ่า
แต้มโหวตมันดีเราก็อาจจะปีหน้าเราอาจจะมีอุ้ย
อ่า
แต่ถ้ามันมันมันแย่ไปเราอาจจะแบบ
อืม
นั่นแหละ ต้องเปลี่ยนอาชีพเผาถ่านไปจริงๆนะ
โอ้ ไปไต่กบไต่เขียดจังซี่เนี่ยติ
<laughs> เปลี่ยนอาชีพ
อ่าโอเค ปิดกล้องปิดกล้องให้นะอ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างวันนี้
อยู่กับไกด์ราชาหน้าขาวค่ะ
ซีรอนผู้โลกค่ะ
ตาต้า บี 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 ทีค่ะ
อ่า ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มา Free Fire Idol ซีซั่นสอง
รู้สึกว่าสนุกมากๆค่ะงานนี้ได้เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน แต่ตัวเต็งก็คือน่าจะมีหนูคนเดียวนะคะ
อ่า
ขิงก็ราค่ะก็แรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขิงก็ราคาก็แรง
สับสุภาษิตอะไรเนี่ย
ซีร้อนซีร้อนก็คิดว่ารู้สึกรู้สึกสนุกรู้สึกดีมาเจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหน้าใหม่ๆเยอะเลย แล้วก็
อ่า
top ไหนก็ได้ค่ะฝากคนหน่อย top ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เจ็ด
เพราะเจ็บมันเจ็บอ่า
เออ
ได้ไปแล้วปีที่แล้ว
แล้วตาต้าว่าไง
ค่ะมาทั้งทีถ้าไม่ได้
รอบนี้
top สามก็ ก็เสียใจ <laughs> ก็กลับบ้าน
อ่ะฝากฝากทุกคนถึง อวยพร Free Fire Idol ซีซั่นนี้กันหน่อย
ก็ อย่าลืมมาฝากโหวตให้หนูคนเดียวด้วยนะคะ ตามนั้นจบศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งสามค่ะ
หนูค่ะ ค่ะ หนูค่ะ
เบอร์เป็นพันไม่ต้องไปโหวตหรอกค่ะ
โอเค
ทุกคนพิมพ์ยากค่ะ
เบอร์สองศูนย์หกค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนมาก ๆเล
ขอบคุณค่ะ
ย อ่ะ ปิดปิดปิดกล้อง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 
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นะคะ
พี่ไม่รู้ว่าในค่ายทุกๆคนในแต่ละคนจะคิดยังไง แต่พี่มีความสุขแล้วก็มีความเครียดไปในตัว ทุกคนไม่ต้องคิดคอนเทนต์นะแล้วพี่กับพี่มินก็คือพยายามแบบตัวติดกันมาก เพราะต้องช่วยกันถ่ายคอนเทนต์นะทุกคนทุกคนจะเห็นพี่กับพี่มินอยู่ด้วยกันบ่อยมากอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน แล้วทุกคนเชื่อไหมคือนั่งข้างเพชรพิงค์เป็นอะไรที่ดีมากก็คือฮากันตลอดเลย
กดหรือยังอ่ะ
แล้วการที่เราได้มาค่ายนี้เราก็ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ทุกคนเพชรพิงค์กับพี่ใบเฟิร์นก็คือคิดคอนเทนต์กันเร็วมากว่าจะทำอะไรแบบไหน ซึ่งพี่ยังคิดไม่ออกเลยอะทุกคน แล้วตอนนี้มือตัดคลิปของกลุ่มเราก็กำลังตัดคลิปเข้าประกวดอยู่นะคะ
อ่ะโอเค อัปเดตใหม่นะครับผม ตอนนี้กติกาใหม่
<laughs> เอาตรงๆเลยนะทุกคนเมื่อคืนก็นอนดึกกันนะ แต่ว่าตื่นเช้ามาทุกคนก็ยังแบบว่า energy เต็มร้อยกันเหมือนเดิมนะคะ
อุ้ยขอยาดมหน่อย ขอยาดมเฮ้ยส่งต่อ
ต่อมาแล้วก็มานั่งวางแผนกับพี่ใบเลยก็มานั่งคุยกับพี่ใบหลังจากทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงแล้วแบบทุกคนสู้เลยแหละสู้เลย เดี๋ยวก่อนนะคุณเจมส์ลาฟ้าเราฝากเธอถือกล้องบอกว่าจะให้ถ่ายคอนเทนต์ให้ แต่นี่เอาไปถ่ายเองซะแล้วนะทุกคนดูหล่อเลย คือแบบ the bad มาก bad สุดๆเลยเป็นหนุ่ม bad อะนั่นแหละทุกคนพี่ก็อยากมาบอกความรู้สึกว่าทั้งที่พี่อยู่ในค่ายนี้ สาม วัน สอง คืนนั้นเป็นยังไง พี่สัมผัสได้ถึงมิตรภาพแล้วก็ความเป็นกันเองความสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นของค่าย สี่สิบ คน Free Fire Idol ครั้งนี้ พี่ไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไง แต่ระหว่างทางพี่บอกไว้ได้เลยว่ามีอะไรที่ดีที่สุดเท่าที่พี่เคยพบเจอมาเลยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยโหวตให้กันนะคะ จนได้เข้ารอบ สี่สิบ คน ยังไงรอบ สามสิบ คนก็ช่วยโหวตให้กันด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ช่วยโหวต Free Fire Idol ให้พี่รหัส หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็โหวต Free Fire Idol ให้คนที่น้องๆชอบด้วยนะคะ